ลมแรงมากนะครับผมดูลมดูเสียงลมเหมือนพายุเลยนะจะเอาว่าวอินโดตัวนี้ขึ้นอีกรอบหนึ่งนะครับผมมาดูกันว่า มันจะรับลมแบบนี้ได้ไหมนะครับผมไปดูกันจะรับลมแบบนี้ไหวไหมนะครับผมโหเหมือนพายุนะทุกคนดูจากต้นตาลก็รู้นะครับผมรู้เรื่องลมนี้แล้วลมมันมั่วด้วยนะไปซ้ายบ้างไปขวาบ้างนะไม่มีใครเอาว่าวขึ้นสักคนนะแถวนี้มาเดี๋ยวมาดูกัน ตายแล้วดูดิลมมันพาไปด้านซ้ายนะ ปกติลมว่าวอ่ะถ้ามันมาด้านไหนคือมันมาด้านเดียวไงแต่นี่เหมือนลมมันหมุนนะพัดซ้ายบ้างพัดขวาบ้างว่าวไม่รู้จะไปทางไหนนะ แต่ว่าปีกว่าวอินโดของพี่นนท์เนี่ยน่าจะไหวนะถ้าลมมันมาข้างเดียวเนี่ยถ้าลมมันมาทางเดียวเนี่ยมันจะขึ้นดีแล้วก็มันรับน่าจะไหว ดูดิลมแรงไม่แรงไม่รู้อะแต่ว่าวมันสายไปสายมาร้ายกาจเหลือเกินที่สำคัญหนักด้วยนะดึงโคตรแรงลมแบบนี้ลมแรงแบบนี้มา 3-4 วันแล้วนะครับผมทางใต้เนี่ยน่าจะเกือบทุกจังหวัดนะลมแบบนี้